ลูกสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใด น้อ จากนาลาทินคงกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ ยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมบุกมืออะไร ยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวเล่าตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อ วันพ่อได้ขี่ เมื่อยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้พักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากสักใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา น้องธิดาลาวศรีวิไลสวัสดีค่ะ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรคือคันตะฟัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ่อได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อมันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยังยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้พักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากสำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา ต้องตั้งใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้ง มา นมัสการนะคะหลวง หลวง
พระครูพระหลวงพ่อพระครูออสแล้วก็พระครู
ค่ะนมัสการนะคะ
พระครูออสแล้วพระครูประเสริฐ
ค่ะพระครูอ้อกับพระครูประเชิญนะคะ
แล้วก็ทักทายพ่อพ่อแม่แม่หน่อยก่อนนั่นนะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ
อย่าเพิ่งไปอ่าน
น้องธิดาลาวศรีวิไลค่ะ เพลงหอบฝันข้ามโขงพ่อพ่อแม่แม่ไปฟังกันหรือยังคะ ก็ตอนนี้ก็ได้กินหมูกระทะแล้วนะคะก็ เป็นฉายาอะไรนะคะธิดาลาวหมูกระทะ ปัดต่อไปก็
ต้องต้องขอบคุณก่อนต้องขอบคุณก่อน
ค่ะก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่มากมายนะคะที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้น้องธิดาลาวนะคะก็
เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาว
ค่ะไปเป็นกำลังใจขอบคุณมากมายนะคะ
จนตอนนี้ก้าวเข้าไปถึงหกหมื่นกว่าแล้ว นะครับขอบคุณมากมายเลย
จะได้กินบ่เนาะขนมก้นบาทนี้
<laughs> บ่ได้บ่ได้กินง่ายดอกขนมก้นบานลูกเอ้ยแต่ว่าเฮาสิเอาชาบูก่อนนี่สิฮอดแสนขึ้นนี่แล้วว่าซั่นพี่น้องว่าสิซอยกันให้ฮอดแสนขึ้นนี่ฮอดบ่น้อฮอดบ่น้อ อืมให้ฮอดเด้อพี่น้องเฮาซอยกันเด้อ เอ้า
ใคร
ฟังลำต่อครับบัดนี้น้องครับ
พ่อครูคะ อ่านว่าอะไรนะ
ขาบ่ตั้งมือนี่ยังอ่ะไปล่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันนะ
พ่อครู พ่อครูอะไรคะ
เออสะเก็ดธรรมนะครับถ้าบ่ดังมือนี่ก็ไปหนึ่งเขาเด้อดังแน่นอน
<laughs>
อืม
ไปดังไฟนึ่งข้าวติล่ะ <chuckles>
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึ นเสือบ่มี สา แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา ละถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกระสันน้อยนึงเป็นห่วงหลาย จนวายวุ่น ละคิดหอดคนโสธา หัวอกสาวเช่าน่า รักขึ้นฟ้า สลายลง ละยานแต่หวานเป็นคน ยานพี่พี่กูไว้ ที่ทำให้ รัก ภาวะ สาวชาวนา โอ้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 ยน้อง ยังคอยอาย สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน นี้ไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวัน ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังอรพันธ์ ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร ใจสาวหน้าบ่อายใจสาวหน้าบ่อายขึ้นเดินง่ายมองฟ้ากอดเขาเสียงมาเฮานั่งคิดว่าอายเริ่มผายห่มมาคาสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมันสอนเราตกใจเหงาแสนสู่ความโศกนอเราแสนสู่ความโศกนอเราก็นอนเราเขาหนาวใจได้คู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า ลอยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ติดตามจ้าฮะ
ฟ้อนก่อนฟ้อนก่อน
ขอบคุณค่ะ ติดตามหืม อย่าง ตามจากเสียงฮะ
จ้าเสียงดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เหลือแค่หน้าหน้าตาขี้เหร่ไปนิดนึง ประมาณกันเนาะ
เสียงดีค่ะมวลมวลค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณดาวสามสิบดวงจากคุณแม่ดารานะคะ เขาแต่งแต่เรานั้นตลกคงคืน เขาชื่นอกเราดังไฟเผาผลาญนอนมองรูปถ่ายภาพเขาแต่งงาน กระโดดสะพานให้ใจนี้โลกคนลวง เขาแต่งแต่เรานั้นนอนนวมติดสวัสดีค่ะหมดสิ้นหมดดังหมดโชคกับดวง หมดแล้วความรักมีแต่ซ้ำชวงชาตินี้อับดวงน้ำตาไหลคนทนพลอย ส่งสารซอยนักส่องสลึงแขวนไว้รอพี่เป็นสักขีว่าเอามันน้องไปรีแต่งเขาทำไอ้เว้าสร้างบ่มีสารเคยไปวัดห่วมสาบานไว้ไปเอาชู้แม่ยังเล่นกอมและเธอน้องหอเจ้าเขานั้นหักลา เขาหน่าอย่าลืมนะแฟนคนเก่า คืนเยาคืนนางกลับมาหาน้อง เขาทิ้งวันใดรักเก่ายังมอง ขอเป็นลำทองว่ากายให้เขาเบาใจ ถึงมองไม่สินสอดกบใจตัวเองไว้ก่อนคนเคยสอนให้มีรักแท้ขอกลมกลมใจคงบ่ได้ย้อนคิดน้ำเขาเฮาคนรักอย่างน้ำจำแค้นแฟนเท่านั้นมันเป็นของเพิ่นแต่ก็เลยเกินหลายมือบ่คืนได้แต่ยืนใจเศร้ามองเขาในรูปภาพได้คุณบ่ถึงพอลาดอกไม้ใต้หน้านึกว่ากำบุญคงตำความสวยหลุดหล่น เขาแต่งเราตรม สาตา เออเออเออ
อะไร
ขอบคุณค่ะ